นี่
อืมน้ำ
บรรยากาศเช้าๆแม่
ปริ่ม ปริ่มถนนแบบว่าแทบจะข้ามถนนแล้วนะ
ไลฟ์สด
อันนี้ถนนสายลาดยาวนะคะ ฝนก็ยังแบบว่ามามืดเลย ตกพรำๆนะ สองฝั่งข้างนี่น้ำแบบว่า จะข้ามถนนอยู่แล้วนะ บางจุดก็ข้ามแล้วนะ
เราก็ดูเนี่ย
เออ ถนนสายลาดยาวทุกคน ข้าวชาวนาบางพื้นที่ก็ท่วมหมดเลย ช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวน้ำตรงน้ำตกก็ต้องระวังนะ เพราะน้ำเยอะเกินไปหน่อย เนี่ย โอ้โห น้ำแทบจะข้ามถนนอยู่แล้วอ่ะ อืม ฝนตกพรำๆนะทุกคน มืดมืด เออ น้ำมัน โอ้โห ดูน้ำทุกคน น้ำท่วมขนาดนี้เลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยแทบจะข้ามถนนอยู่แล้วนะ อ
ถนนสวยืมาก
ม อืม อืม อุ๊ย นี่ประตูทางเข้าค่ะ อืม เอาจริงใครๆก็ชอบบอกว่าไม่ร้อนเนาะ แต่ตัวพี่นายเองไม่ชอบเลย ไม่ชอบการเดินทางที่บรรยากาศแบบนี้ไม่ชอบเลย วันนี้ก็จะไปทำธุระใน ลาดยาวเนาะ นี่โอ้โห ถนนไม่ดีเลย ขับขี่ต้องระวังนะคะ ถนนบางช่วงก็ทรุดนะ แล้วก็มีน้ำขังด้วยนะคะ
ทำไม
อืม อืม อันนี้เป็นถนนเก่าข้างหน้านะก็เริ่มทำใหม่แล้ว ก็เริ่มปรับปรุง เอาจริงเนาะ เราปกติเราก็มากินนี่ทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เลยเนี่ย แล้วก็มีอะไรกาแฟ กาแฟริมทางแบบนี้นะเนี่ย ตรงนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆเนาะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวทุกคน ปกติพี่นาก็จะมากินตรงเนี้ย เออ ก๋วยเตี๋ยวน้องเปิ้ลเนี่ย แถวนี้เลยเนี่ย พี่นาก็จะมากินถึงนี่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะ ก็ไม่ชอบมาแบบว่าเป็นถนนสวนกันนะก็จะไม่ค่อยชอบ เป็นคนขี้กลัว อันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะ ใครอยู่อ่า แถวลาดยาวก็ ทักทายคอมเมนต์มาด้วยนะ อันนี้คืออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่นี่คืออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะทุกคน ดึมดึมดึม โอ้ย โอ้ย โอเค สวัสดีค่ะ